จ้ะ
เลี้ยงปลา ปลาหยังแน่
ปลานิลกับปลาตะเพียนจ้ะ พวกปลากินพืชมันจั่งบ่กินลูกหอยค่ะ
อ๋อ
ถ้าว่าลูกหอยออกมามันสิกิน ถ้าปลาอันพวกกินเนื้อ ปลาดุกพวกนี้
อยากเฮ็ด
จ้ะ เจ้าของมักกินปลาอันใดก็เลี้ยงอันนั้นจ้ะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ไปอันตามผู้ใดเนาะ
ครับ
เฮาก็เอาอย่างที่เฮาเป็น อย่างที่เฮา มีสะพานน้อยพร้อม
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ เป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญา เศรษฐกิจชุมชน แล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆ ไอเดียการสร้างอาชีพครับ วันนี้มาดูโคกหนองนาน้อย โอ้ น้องเพียว เคยทำคลิปวัวหมูป่า วันนี้น้องเพียวเพิ่นทำบ่อเลี้ยงปลาหลายชนิด เดี๋ยวเราจะไปคุยกับเจ้าของบ่อปลา <laughs> เพียว เพียว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เว้า เฮาสิเว้าไทย เฮาเว้าลาว
เว้าลาวแหละเนาะ คนลาว
<laughs> สวัสดีอีกครั้งหนึ่ง น้องเพียวเฮ็ดอีหยังเนี่ย นี่อยู่ในนี่
เฮ็ดอัน
ฟาร์มเฮานี่
เลี้ยงปลาเลี้ยงหอยจ้ะ
เลี้ยงปลา ปลาหยังแน่
ปลานิลกับปลาตะเพียนจ้ะ พวกปลากินพืชมันจั่งบ่กินลูกหอยค่ะ
อ๋อ
ถ้าว่าลูกหอยออกมามันสิกิน ถ้าปลาอันพวกกินเนื้อ ปลาดุกพวกนี้
อยากเฮ็ด
จ้ะ เจ้าของมักกินปลาอันใดก็เลี้ยงอันนั้นจ้ะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ไปอันตามผู้ใดเนาะ
ครับ
เฮาก็เอาอย่างที่เฮาเป็น อย่างที่เฮามักนะ ก็เลยเฮามักอันใดก็เอาอันซั่นค่ะ
หอยเป็นหอยหยัง
พวกหอยโข่งนะ
อ๋อ
หอยโข่งใต้ หอยจูบ หอยจูบก็มีอยู่ในบ่อตัวนี้ล่ะ
บ่ เอารวมกันเลยบ่
ค่ะ แล้วก็หอยเชอรี่
โอ้
หอยจูบเนี่ยเอาลงนี่เลย มันธรรมชาติเลย
ครับ
หอยเชอรี่จะอยู่ทางใน
บ่ อ๋อ เฮาแยกไว้จังซี่
จ้า เพราะว่าแยกไว้
ปลาเด้ซั่น
ปลาอยู่คลองนี่แหละ
อ๋อ คลองด้านนอก
จ้า
อ๋อ แสดงว่าขุดลอกคลองเอง
แม่นค่ะ
มีบ่อเป็นบ่อพลาสติกกันบ่
แม่นค่ะ ปูผ้า
อ๋อ
ผ้าปูบ่อ
โอ้ ผุนปลา ปลาเฮาก็ซื้อมาจากกันร้านเนาะ
จ้า เพิ่นเพาะ
ปลา พันธุ์ขาย มันมีปลาหยังแน่ที่เฮาเลี้ยงอยู่นี่
ปลาตะเพียน ปลานิลค่ะ
อ๋อ ตะเพียน
โอ้ย มีกบพร้อม มีกบพร้อมสองสามตัวจ้ะตอนแรกมาเพิ่นก็จะฮ้องอยู่กบ
โอ้
อันตอนแรกเพิ่นจะขึ้นจากนี่จ้ะ ปลานะ มันจะมีตัวใหญ่อยู่ 3 นิ้วก็มี 2 นิ้ว 1 นิ้วก็มีค่ะ มันมี เพิ่งเอามาลงได้ค่ะ แต่ว่ามันออกลูกแหม ปลาตะเพียนแหม มันออกลูกเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ มาเบิ่ง
มันออกแล้วมันบ่
ค่ะ เพิ่งเอามาลงบ่ถึงเดือน
อาหารเป็นจั่งใด อาหารเฮาให้ปลานี่
อาหารกะบ่ได้ให้หลาย เพิ่นบ่ได้กินหลาย เพราะว่าเพิ่นกินผักตบกะอิ่มแล้วค่ะ เพราะเพิ่นเป็นปลากินพืช เพิ่นก็เลยบ่ได้กินหลาย เอาให้นิดเดียว มันก็อิ่มแล้ว
ลงทุนเฮ็ดบ่อนี่หลายปานใด แต่บ่อพลาสติกเฮานี่ เฮาซื้อพลาสติกมา
ประมาณหมื่นกว่าบาทค่ะ
หมื่น
เพราะว่าผ้าปูบ่อนี่ก็เบิดไปสามม้วน
ว่า
ค่ะ ม้วนหนึ่งก็ตกพันกว่าแล้วค่ะ
อ๋อ
จ้างเพิ่นขุดอีกอันนี้
จ้างคนขุดอีก อยากเฮ็ด เออ
ค่ะ
แล้วบัดนี้เฮาก็มี เอาย่างชมไปทางพุ้นอีกจักหน่อย อันนี้ อันทางในน่ะเป็นเลี้ยงหอยเชอรี่ตัน
ค่ะ
โอ้ เดี๋ยวจะเข้าไปชม เดี๋ยวย่างไปเข้าฝั่งพุ้น เอาย่างทางหน้าพี่ก็ได้
ข้างในเนี่ย บ่อนี่มันเป็นอัน บ่ออันเพาะไข่ มันจะเป็นไข่เพิ่นไว้นี่ จะตัวน้อยอันนี้นะ ตัวน้อย
เพิ่นมักเลี้ยง เพิ่นก็เลี้ยงเบิดซุอย่าง
<laughs> คนมาเบิ่งหลายอยู่ เพิ่นก็ว่าแม่นเอาหมดทุกอย่างเนาะ
เฮาต้องมุงสแลนเนาะ
ค่ะ มุงเพราะว่าย้านหอยเพิ่นจะฮ้อน เพราะว่าหอยในน้ำจะบ่ลึก
หอยโข่งเด้จ้ะ บ่อหอยโข่งเฮาเฮ็ดใส่
ตัวนั้นจ้ะ
อ๋อ เฮาสิเอาใส่
หอยโข่งนี่จะต่างจากหอยเชอรี่ คือเพิ่นไข่ใส่ดินค่ะ ก็เลยต้องมีดิน
อ๋อ ต้องมีดิน
ดินข้างๆ บ่อเพิ่นจะขึ้นมา
เพิ่นเฮ็ดงามๆ เบิ่ง
ตอนแลง
นี่ เบิ่งบรรยากาศ เพิ่นเฮ็ดสะพานน้อยไปพร้อมครับเบิ่งเนี่ย
<laughs>
เออ
มีสะพาน แรกๆ ว่าสิเอาสะพานไม้
เพิ่นเฮ็ดสะพานครับ
มันสะพาน ไม้ไผ่บ่พอ ที่จริงไม้ไผ่มันจะงาม
ย่างไปได้ทุก
จ้ะ
นี่คือเลี้ยงบ่อ
อันนี้
เป็นหอย
หอยโข่งนา เพิ่นจะบ่ขึ้นมาเทิง นี่ๆๆ
อ๋อ มันจะเป็นตัวดำๆ นะ
นี่จ้ะ
เดี๋ยวก่อน
จะบ่หลายปานใด อันนี้นะ สั่งมา 3 กิโล อันนี้เป็นแม่พันธุ์โดยเฉพาะ สั่งมาจากหนองบัวลำภูจ้ะ
บ่
จ้ะ
เป็นหอยโข่ง
เขตอีสานเฮานี่แหละ อันนี้เป็นหอยโข่งนา เพิ่น
อาหารเฮาเอาหยังให้มันกิน
อันนี้คือผักทั่วไป ผักบุ้ง ผักตบ หญ้าเนเปีย แล้วก็พวกอันผัก อันใบมะละกอ
อ๋อ
ใบผงชูรส ค่ะ เพิ่นจะกินเบิดพวกตำลึงนี่ เพิ่นก็จะกินค่ะ มักหลายพวกใบตำลึงพวกอันนี้
เพิ่นจะกินจังซั่นติ
ค่ะ ตอนแลงเพิ่นกิน
เห็นเขาเจ้าเอาใบผงชูรสให้กิน
จ้า นี่เนี่ยใบผงชูรส
ปลูกได้หลาย
กำลังจะปลูกอยู่
อ๋อ บัดเขาบอกว่ามันต้องมีดิน แม่นบ่
ค่ะ มีดิน ทดลอง ให้เพิ่นไข่ เพิ่นจะไข่ใส่ดินอันนี้ตอนแลงเพิ่นจะขึ้นไปไข่
บ่ รู้สึกว่ามันเป็นตารอดบ่
กะลองเบิ่งค่ะ เพิ่งเอามาลง อันนี้เฮาก็เพิ่งศึกษามัน
อากาศนี่ก็มีส่วนเนาะ
ค่ะ
อากาศ
แต่ว่าอันหอยอันนี้เพิ่นจะอยู่น้ำตื้นค่ะ เพิ่นบ่มักน้ำลึกปานใด ถ้าเป็นหอยโข่งใต้นี่ เพิ่นจะบ่ไข่ใส่ดินเด้ เพิ่นจะไข่คือหอยเชอรี่ ไข่ใส่อันพวกน้ำไม้น้ำหยัง ค่ะ
อ๋อ
มันบ่คือกัน หอยโข่งใต้จะโตใหญ่ หอยโข่งนามันจะโตบ่ใหญ่ปานใด ไซส์กลางๆ มันจะมีสองแบบสองรุ่น มีอยู่ หอยโข่งใต้ก็มี
ฝั่งพุ้นเป็นหอยหยังจั่น
หอยเชอรี่
เอาไปเบิ่งกันครับ โอ้ เพิ่นละเลี้ยง เพิ่นมักเลี้ยงคักเนาะ
หลายค่ะบ่อนี่ แต่ว่ากลางวันเพิ่นจะลงพื้นเบิด มันฮ้อน กลางคืนเพิ่นจะขึ้นมาเต็มเลยแถวนี้นะ
อ๋อ มันจะเป็นปื้นขึ้นมาเลย
ค่ะ เพราะว่ากลางคืนก็เพิ่นจะขึ้นมากิน กลางวันเพิ่นจะบ่กินนะ เพิ่นจะกินตอนกลางคืน หอยเชอรี่ หอยหยังก็อย่ากินตอนกลางคืน
เป็นหอย
จะเอาอันพวกอันใบตำลึงให้เพิ่น
หอยเชอรี่
ค่ะ
มันก็ไข่เนาะ แสดงว่ามันรอด
อันนี้บ่ออันพวกประถม
อ๋อ ประถม
อันนั้นบ่ออนุบาล
เอามา มีบ่อพี่อีก
เพาะไข่จังซี่จ้ะ ธรรมชาติเลย
เออ
บ่ได้อันพิธีรีตองหยังมากมาย อันนี้
อ๋อ มันเป็นไข่มันเนาะนี่
เพิ่นแบบง่ายๆ หอยเชอรี่บ่ยุ่งยากคืออย่างอื่น
เออ
ก็เลยแบบนี้เลยเนี่ย ตัวน้อยๆ เต็มเลยเนี่ย
โอ้ ตัวดำๆ น้อยๆ อยู่ใต้นั่น มันก็งามเนาะ
มันกำลังใหญ่ อันนี้น้ำเริ่มแห้งจักหน่อยละ ตอนเย็นนะ สิเติมน้ำลงจักหน่อย เพิ่นบ่ค่อยมักน้ำหลายปานใด เติมจักหน่อย
เออ
น้ำเพิ่นเริ่มแห้ง
อันนี้คือเป็นแนวทางในการเลี้ยงแบบเฮ็ดบ่อขึ้นมาเอง
ค่ะ
บ่อแบบในพื้นที่บ้าน เออ เข้าท่าเว้ย นี่คือแนวทางครับ
ออกแบบเอง
เออ
มักแนวใดก็เอาจังซั่น
เออ เออ
เฮาบ่ต้องไปตามไผมากมาย เฮามักจังใดเฮาก็เฮ็ดจังซั่นเลย
เออ
ค่ะ
พวกอันนี้ก็กินคือกันแม่นบ่ อัน
อันหอยนี่ ผักตบนี่เพิ่นก็กินค่ะ
หมายถึงว่ามันกินอาหารกันคือกันกับหอยโข่งกันบ่
แม่นค่ะ กินคือกันเลย
ปลาเฮาก็เอา มีปลาตะเพียน ปลานิล
ค่ะ
ปลาตะเพียนกับปลานิลเฮาลงหลายปานใด
ปลาตะเพียนนี่พัน
พัน
จ้ะ ปลานิลเนี่ยน่าจะ
นะ
บ่กี่ร้อยเองจ้ะ 400-500 แต่ว่าเพิ่นก็ตายไปหลายอยู่ ก็บ่หลายปานใดค่ะ ตายประมาณ 20 30 ประมาณนี้ค่ะ
เออ
มันก็เรื่องธรรมดาเนาะ เฮาเลี้ยงมันก็ต้องตายอยู่แล้วนะ
แสดงว่าน้องเพียวเนี่ยเป็นคนมักเลี้ยงสัตว์ <laughs> มีเบิดเลย เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาน้องเพียวชมในบ้าน ค่ะ ในบ้านแล้วก็ทั้งหมดเลยนะครับ ภาพรวมทั้งหมดที่ในบ้านของน้องเพียวเนี่ยทำอะไรบ้าง ผมเคยมาทำคลิปวัว เดี๋ยววันนี้น้องเพียวจะตอบคำถามให้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำอีกคลิปหนึ่งที่เป็นคลิปรวมทั้งหมดว่า
ค่ะ
พื้นที่บ้านของน้องเพียวเนี่ยทำอะไรบ้างที่เป็นเรื่องปศุสัตว์เรื่องเกษตรต่างๆ ที่เขาทำนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกัน เอา ขอบคุณเพียว ขอบคุณมากๆคลิปนี้เดี๋ยว
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้คือการเลี้ยงหอย เลี้ยงปลานิล ปลาตะเพียน
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆ ผู้ใดต้องการติดต่อ เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์น้องเพียวห้อยไว้ แล้วก็โทรคุยปรึกษา อยากรู้เรื่องอีหยัง เดี๋ยวถามน้องเพียว เพราะว่าเพิ่นเป็นคนมักเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงปลา เลี้ยง โอ้ มักเศรษฐกิจพอเพียงคักหลาย สุดยอดเลย อย่าลืมกดติดตามช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ วันนี้มาดูการเลี้ยงปลาในบ่อที่ทำเอง บ่อปลา บ่อหอยทำเองครับ นี่ทำพื้นที่ก็ประมาณสัก น่าจะประมาณสัก 100 ตารางวาประมาณนั้นนะ โดยประมาณ ด้านข้างก็ปลูกหน่อ ปลูกพวกมะละกอ ปลูกพวกพริกไว้นะครับ ก็วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ มาให้ดูบรรยากาศดีๆ การเลี้ยงสุดยอดเลยครับ อย่าลืมกดติดตามครับ สวัสดีครับ